ราดด้วยค่ะ ให้แบบมันดูน่ากินขึ้นค่ะ
อ๋อ มายองเนสใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าไม่ใส่ไข่กุ้งก็จะสี่สิบบาท ถ้าถ้าใส่ไข่กุ้งก็จะห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือถ้าใส่ไข่กุ้งก็คือ ห้าสิบบาทนะครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น เป็นอะไรนะ
เป็นสลัดโรลค่ะ
อ๋อ สลัดโรล โอเคนะครับผม วันนี้พี่บิ๊กจะพาทุกคนมาดูการห่อสลัดโรลนะครับ ของร้านกินดีสลัดนะครับผม ตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลอุดรธานีนะครับ ชั้น จี ชั้นล่างสุดเลย แล้วก็น้องก็กำลังห่อให้ดูนะครับผม มุมนี้ดีกว่า นี่สลัดก็เป็นสลัดแบบอย่างดีเลยนะครับทุกคน
เป็นอ่าออร์แกนิกค่ะ อันนี้เป็น กรีนโอ
อ๋อ เป็นออร์แกนิกด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการห่อนะครับ ข้างล่างเขาเรียกว่าอะไรนะครับน้อง
ตัวไหนคะ
เอ่อ ตัวเป็นแผ่นนะครับผม
อ๋อแผ่นเมี่ยงค่ะ
อ๋อ แผ่นเมี่ยงนะครับ แล้วก็จะทำการหมุนนะครับผม
พอดีว่าทำพร้อมกันสามแผ่นเลย มันก็จะได้หนึ่งกล่องพอดี
อ๋อ อ๋อ หนึ่งกล่องสามแผ่น โอเค อ่า แล้วก็จะมีปูอัดด้วยนะครับผม อ๋อ แล้วก็เอาปูอัดวางลงไป แล้วก็ห่ออีกรอบหนึ่งนะครับ แหมก็ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปก็เป็นน้ำมันใช่ไหมครับหรือว่าอ๋อเป็นน้ำมัน
ใช่ค่ะ เราจะทาเล็กน้อยให้มันแบบว่า
เงาเงาใช่ไหมครับอ๋อแป้งไม่ติดกันโอเคครับทุกคน
แป้งไม่ติดกัน
หลังจากนั้นก็หั่นนะครับ
ก็ ใส่กล่อง
โอเคจากนั้นก็ใส่กล่องครับผม อ๋อ เออเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือหนึ่งกล่องนะครับผมกล่องนี้ขายเท่าไหร่นะครับน้อง
อาจจะราดด้วยค่ะ ให้แบบมันดูน่ากินขึ้น
อ๋อมายองเนสใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าไม่ใส่ไข่กุ้งก็จะสี่สิบบาท ถ้าถ้าใส่ไข่กุ้งก็จะห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือถ้าใส่ไข่กุ้งก็คือห้าสิบบาทนะครับผม
ใช่ค่ะ เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เลยนะครับผมเมนูที่ร้านน้องก็มีหลากหลายอยู่นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นกล่องนี้ชุดละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้หกสิบห้าบาทค่ะ อันนี้จะได้กินทั้งสลัดแล้วก็โรลค่ะ แล้วก็จะได้น้ำฟรีสองกระปุก
อ๋อ
อันนี้จะเซ็ตขายดีเลยค่ะ
หก หกสิบห้าบาทเองนะครับโหทุกคนถูกมากเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
คือ ชุดหนึ่งหกสิบห้าบาทนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนน้องแกก็ แบบว่าให้สลัดพี่มากินฟรีๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณน้องมากเลยนะครับคือหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับคือเปิดมานี่หอมมากเลยครับทุกคน นี่เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำน้ำสลัด ซีฟู้ดสลัดหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นร้านกินดีสลัดนี่นะครับผม โอเคขอบคุณมากครับ